จากฝากแม่ไว้ ถึงยังไง ฝากด้วยนะ ไปนะ ที่ไก่ตาแม่นี่นะ พ่อไม่มี ลูกคนเดียวไปเพื่อชาติไปประกาศเพื่อศักดิ์ศรี สมกับ ชายชาตรี ฝากแม่พี่ช่วยดูแล เวลาลำบากนะจนแก่ ใจสาแลใครต่อแย่เรื่องพี่ชาย น่าจะอายมันลาบังสยับไปจังที่ขังขังในแมวความคิดว่าเขียนบอกมันยังแต่สิได้มาเนี่ยรอสักปีเอาหายไปทำทำยังน้องใจใช่บาดีมาเอากันไม่ดีจะลืมใจจังได้ หัวใจ แทบเต้น อ่านเกณฑ์ต้องภาวะ ไป หากแม่มา เห็นหน้า แม่เหลือเกิน คุณแม่ จะพอใจจากคนลำบากสู้ขาดเกินเลี้ยงลูกสู้เผชิญ
ใจเศร้าใจสาวน้อยคอยแฟนมองน้ำมาแฟนไม่เขาว่าคนจะมาปลูกอ้อยไป อะไรเสียจนท่วมนาแก่ไม่คานาข้าวสาวเจ้าดี รถไทยจากไกลนี้ไปไม่มา ไปแล้วราคามาถึงบ่าวไอ้ไปหลายปีแต่คนอื่นเขาคงเศร้ามันไรดูดีตกต่ำเขาก็มีตกสูงเขาก็มีอะไรแล้วมีมันบาดแรงตา ไปเสียอายปากกาผู้ไม่นั่งถ่ายให้ปลูกไปไปที่มันปวดเรามาขึ้นหอนจังไป เรี่ยวแรงทนไหวอ่อนใจไปอายจ้า ไปขึ้นแล้วราคามาแต่ข้ามองปากความหวังไรอ้อยคอยหาน้ำตาน้องก็ไหลหลังปลูกอ้อยไปตามลำพังทั้งที่ใจมันไม่อยากทำทางไปกับอายก็เกี่ยวแค่หากันไปไปมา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 เลยทางต่อคอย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 ทะลุ ปีนี้ฟ้าดีฝนส่งอ้อยก็คงขึ้นราคาไอ้อ้อยค่อยเหงาน้องก็เฝ้าแต่ตั้งตาทั้งที่หนึ่งแม่ก็ยาลืมกันมาเข้าฟ้าไม่อยากเสีย ไอ้นี่น้อยได้กบล่องไอ้นี่น้อยได้กบล่องอ้อยที่สองย่างก็มีไทยน้ำรถไทยของเมืองในอ้อยนั่นไปดอยบ่ห้องอาฟ้ามันเบียดยางสีน้ำมองบ่มองมองเลี้ยงเป็นสั่นหรือผู้เขากันความหวังดอกความหวัง น้อย นัดน้องพาเขาพรรษาสิมาแห่เทียนใจอ้ายเปลี่ยนมาให้ทาลงลอง น้องบัวลำบัวมองดูตัวน้องให้น้องมอง ได้บ่มือทุ่งสีเมืองผู้คนน้องเดือนดานเดือนเอามวนซื่นเชิญเหมือนกับทุกที่แต่น้องเหงาน้ำเศร้าน้ำตาไหลปลีปวดดี น้ำใจที่ทุ่งสี เมือง เรื่องเสียงแค้นแสนเจ็บใจนี้เรื่องแค้นแสนเจ็บใจนี้เศร้าบนคนคอยทำพี่มันสีทุกแห่งไอ้สักแลนสักแลนคิดนัดไปทางไม่ได้นั่งหัวใจจากใจน้อยสั่งมาหลายสัญญาไปเปลี่ยนสั่งมาหลายสัญญาไปเปลี่ยนวันให้เรียนนัดไว้จะได้ไอ้บ่มาให้น้องทาทาอยู่คนเดียวเดียวแล้วเดียวใจไม่ใจเต็มดอกไอ้ไปใส่นอใส่นอจะบ่เห็นมา เพื่อให้น้องทาวันเข้าพรรษาแห่เทียนไอ้ลืมวันนั้นสัญญาที่หมุนมาเวียนลืมวันแห่เทียนสองเราที่เฝ้านัดเจอ ไอ้ลืมลืมสาวเมืองอุบล ลืมคนที่ไอ้บอกหักเสมอ ลืมทุ่งที่เมืองอดีตเจอ ลืมหมดละเด้อความหลังความฟังน้ำมน เจ็บใจละคนน้องบัวเจ็บใจละคนน้องบัวมันก็ให้ใจว่าหุ่นออกหักเสียรักขาดทุนออกหักเสียรักขาดทุนเสียสุลสาวอุบลเสียสุลสาวอุบล เมืองคนมาไหลหล่นเล่นบอลต้องของให้ดีเมื่อเทียนออกหักดีโอ้ยหนอไอ้มามานี่แม่นาพ้นใจบ่ได้มีเวลาทางที่เพิ่นก็ไปลงเพิ่นแล้วลืมน้องแล้วลืมน้อง คุณน้องเนมนะคะ พิเศษผู้สาวนะสุขุทุกคนเด้อ อย่าบอกว่าเฮาเด้อว่าเจอเฮาอยู่นี่อย่าวันคักอีหลีมาบอกนี่มีนักร้องบอกเพลงถือใจต้องสืบอะไรไปพ่อให้ปวดเทสมองเห็นนักร้องลูกล้อ ปิดบังไว้แน่เด้อยามเจอเฮากินเหล้านั่งไอ้หัวเอาขอเอาเหล้าให้ลงคอว่าไอ้คอมีสุขในใจเกิน มันบ่หักกันเดามาดิก็เพราะสิ่งยามเฮาอยู่บ้านที่การเอาใจผัวลูกก็หดหัวแม่บอกคนเก่งเก่งมันนี่ใครแน่ได้ฟังแน่เสียงเพลงดนตรีของมันเล่นได้คือเพลงก็พี่ ขอบคุณสอนหอกอยู่นะนะ อย่าบอกว่าเอาเด้อว่าจะเมาอยู่นี่ปิดบังไว้ดีๆกินเต็มที่เลยหมอว่าเสียใจโตบ่ต้องเกรงใจก็เฮามีพ่อบ่เดียวขอ โสดแน่ ในยาม นี้ เพิ่งพี่เป็นเสือเอิญไผกับสาวว่างามหลาย มีสักเป็นคุณนายพ่อแม่ตายตะนานแล้ว
จ้า
พี่น้องเอ้ยแต่กี้แต่ก่อนนั่นแหละก็รวยอยู่ดอกแม่ใหญ่แล้วว่าสมบัติพ่อแม่ที่ไม่มีแต่ใส่บ่หาตึงมันก็เบิดเปลี่ยนอยู่ตัวเงินนี่แม่เอ้ยมอน
<laughs> ว่าจะเป็นมึงเบาเป็นเนาะ
นี่
มันก็เบิดเป็นธรรมดานั่นล่ะเงินค้ำกำแก้วนั่นแนวเฮานี่มันมากเล่นมากกินมากเที่ยว
เออ
โดยเฉพาะเล่นการพนัน
เออ
น้ำเต้าปูปลาโบกไผ่ไฮโลเล่น
เล่น
มากเป็นชีวิตจิตใจ
ที่สุดอะเนาะ
แต่ยางไปน้ำหนทางกูเห็นหมากัดกันกูก็ลงเงิน
พวดแล้ว
<laughs> มึงสิไปให้หยามมันเฮ็ดหยางเรียนการพนันมันก็มีได้มีเสีย แต่ว่าขั้นเรียนได้แล้วยายบอกให้มึงลุกมึงลุกเป็นหยังมึงจังบอดลุกนะ
นี่มอนมันสิยุบมันสิลุกได้จังไหน
เป็นหยัง
เนี่ยชื่อมันบอกว่าเขาเสียแล้วต้องเอาคืนได้อีหมอ
ไหนล่ะ
นั่นนี่
ป้า
จัดการลูก
ป้านั่นละมากเล็ดมากกินมากเที่ยวมันมันละบ่รู้จักเคล็ดลับอีหยังเนาะ
อีหลี
ย่ามเหรียญไฮโลย่ามเหรียญไพ่ได้กูบอกให้ลูกเป็นหยังสูงจังบ่ลูกมันก็เสียขึ้นสันตัว
ว้ายเล่น กันเลยแล้วกันอยู่ ยามาพันหาเรื่องเด้ออีหมอกูสิบอก เขียนแห้งแต่ว่า เฮ้พาออกนอกบ้านไปหาเล่นหัวมอนเพลิน เพื่อน อิหยัง คือว่าเงินหลายแท้สมบัติแม่คือบอกขายไอ้ขายสิไปอยู่ไสบัดเนี่ย โหตาไล่บ่หวนคิดติดการพนันเลยนี่แหละหมู่เฮานี่ก็บอกตัวแล้วแต่ก็ยังเลยเลินเหตุผลยังฟังบอกขึ้นดอกอีเพื่อนเจ้าสหายแม่นบ่บังอ่อนตะวันนั่นนะ
แม่นละล่ะเทียบแข
ไม่อย่างอีบังอ่อน
ใส่ว่ามีอาเซียลูกเศรษฐีมาติดต่อ หรือมาหลอกขอใส่น้ำเขานั่นแหละอีหมอ หรือขอให้เขานั้นมาแต่งงานให้มันสวงเธอก็สิสนุกใส่เงินนั่นนะบ่ไหวตัว
เออเมียนความอีบังอ่อนมานั่นแหละเพื่อนพี่
แม่ได้ไอ้มอน
มึงเนี่ยไปมากไปชอบกันก็บักคมกีดลูกชายพ่อใหญ่เศรษฐีทองคำ
จ้า
ถ้าลือหาเพื่อนเล่าหลังบักไง
เออ
มึงหูจักบออยู่ในเฮียนเพิ่นนั่นบ่อืดแต่เงินค้ำกำแก้ว มึงนี่หูจักไป
กูจะหยัง
มึงนี่หีปึก
แม่เคยบอก หีปึกแบบได้อีกบาทเนี่ย
เอา ยังผู้บ่าวมึงมามึงก็ให้เขาสี่ปี้อยู่นี่ติ สี่บ่ได้เงินเขาเอิ้นหีปึก แม่นบ่
ตีจังไหนสนะ
มื้อนี่ให้มึงเป็นหีสลาด สี่ให้มันได้เงินได้คำเข้าใจบ่
สีจังไหน
เอา ขั้นผู้บ่าวมึงมามื้อนี่มึงก็บอกผู้บ่าวมึงเลยเพิ่มเหตุอยากแต่งงานนำบาจังซี่
โอ้ยบอกนายพูดเดินมันเที่ยเขาว่าเตียงเท่านี้
เอาเขาว่าแต่งมึงก็หีเขี้ยวแลนน้ำเขาโลด สวดลวดโลด
สวดเลือดไปอยู่เฮียน้ำเลย
เอาหอบพาหอบแพร่ไปอยู่มึงก็คืดเบิงขั้นเขาไปอยู่แล้วเงินค้ำกำแก้วก็บ่อึดบ่อยากบ่อึดแต่สิเอาไปเล่นไปกินไปเที่ยว
เอาแบบนั้น
เอาจังสันให้มันได้ตามแผนมือนี่ให้หีมึงสลาดเด้อ
โอ้ย ตกลงข่อยสิหนีสลาดจังมือมือเนี่ย
ไป นั่งหา
ความคิดมา น้อง นวลละอองสู่พี่ เพิ่นผิดคนผู้ดีอยู่บ่น้อน้องลา พี่มาแล้วเจ้าอยู่ใส่ ได้น้อง เพื่อนเพียร
นะ
เพื่อนเพียรน้องลา
มันเป็นมากเลยเว้ย
มีคนอยู่เพื่อนบ่ล่ะเพื่อน
อยู่บ่ล่ะเพื่อน เพื่อนเพียร
โอ้
เทียมแขจ๋า
คนคนคน
นี่บ่ล่ะคน
โอ้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเสียมังหอนติแหละ จ้ะ
เอาเฝ้าไปนะแม่ละเนาะ
คุณละบ่ลืมน้ำคน หวัดดีโอ้ยหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
ไอ้คมกีดผู้รูปหล่อ
เนี่ยยังมาหยอกกันตำอะไรแม่ล่ะ
เฮ้
กูทำทาเกียรติคนรู้สูง
อัน ให้ถามเจ้าบาทเนี่ย
ไว้ถามสามบาทสี่บาทกับถามโรด
สาวเพื่อนเพียรเราอยู่เฮือนบ่น้องลา
อีเพิ่งมีผู้สาวเจ้าน่ะบ่
แมน
ไว้มานอนตีหูฉี่ถ่าเจ้าอยู่ในเฮียนผู้
โอ้เป็นตาดีใจเลย
ดีใจเลยไป
เข้าไปเบิ้งมาโลด
ให้เขาไปหาจะค่ำเลยเด้อ
เข้าไปโลดไปไปดีสู
ไปละกูเข้าไปน้ำเนี่ย เทียมแข
น้องลา
แขแข
เอา
เพื่อนพีชมานี่น้องลาเร็ว
โอ้ย เห็ดไปกันนะ
ไอ้พวกคิดขึ้นหอดหลายจนว่าเป็นตะยู อยากมาเห็นมอมสู่ตุลูลาทาผู้ดีตัวน้องลา
อย่าสิมาเป่าต่อยปล่อยใส่ข้าวหวาน จากหักนั่งแนวได้บ่เตียนแป่งให้มันเลย
เอา
หรือคิดว่าเป็นของเล่นอย่างยังไหนจะมาใหม่ฉันบ่ขึ้นเมื่อสาได้ตัวนั่งมันบ่สะอ่อนบ่ขึ้นเมื่อไรคบกิน
เอา หันมาบอกกับอ้ายดีๆตัวน้องหลาเกลียดอีหยัง
ป้าติโถคุณพี่ เจ้ามาเสยครั้งแท้บ่หูเรื่องแนวใด ฉันมอบกายเป็นของคุณถือว่าบุญของเจ้า
อ้าว
ฟังเด้อฉันสิบอกบ่หูจักนั่งสิบอกได้กันมากกันแต่โดนแล้วอีหยังยังเองของกันเมื่อไหร่มิตรบาสิมาตกมาแต่งมามาแต่งจากเสียมือนี่จังไดเด้อถ้าเจ้าบ่แต่งงานมันข่อยแล้วว่าสิแลนเมื่อน้องเจ้าตอนนี้เดี๋ยวนี้พ่อ
อุ้ย น้องหลาเป็นหยังจังเว้าจังสัน
เป็นหยังล่ะ
สิเมื่อนำไอ้ายได้จังได
เมื่อแล้วเนาะ
ฟังเด้อไอ้ไม่แนวสิบอกว่า
เอามาโลด
คือเดี๋ยวนี้เฮาสองคนมักหักกันอยู่เดี๋ยวนี้ ทางบ้านไอ้ บ่ท่านได้หูจักเรื่องละ
มาที่ท้องบักฮานี่แม่
อ้าวเอ้ยมันจะ
ตัวหลาย
เสื้อกูจะเอาหัวหนีออกหัวมันบอกพ่อบอกแม่มึงอยู่
เห็นบอก
ก็แล้วแต่เด้อมือนี่จังไดก็ตามซักขบตัวบ่แต่ขอจบกันเพียงเท่านี้เหรอเว้ย
เอา
แม่นแล้วไอ้ความคิดเขาเป็นลูกผู้ยิ่งเจ้าไปกระทำซ้ำเล่าเสื่องเขาป่านนั้นแล้วเป็นหยังเจ้ามาตกไปแต่งเขาถ้าเจ้าบอกมันไปอยู่เฮียนอยู่ซ่านั่งขอยสิไปเว้าเพื่อนเจ้าให้พ่อแม่เจ้าจะอายว่าลูกพ่อใหญ่เศรษฐี
ฟังสะก่อน มันบ่มาจังสันมานี่มานี่ฟังสะก่อน
โอ้ยอดมาเนี่ย
อืม
บอกความคิด อุ้ยบักหามึงเอ้ย มึงเป็นบ้าดีทำไมว่าจังสัน มึงเห็นบ่ว่ามึงว่าแน่นั้นเป็นจังไง
แม่น
อีบอน มันสิไปป่าประกาศให้ครอบครัวมึงได้ขายหน้าขายตา
แม่นแล้ว
กูว่า ทางที่ดี มึงบอกพ่อกับแม่มึงไปขอเขานั่นแล้วเพื่อน
โอ้ท่านกูบอกอีพออีพอกระดาคุณตัว
โอ้ด่ากระซักพ้องไปอย่างนั้นนี่ แนวแม่มึงตามใจมึงเหรอเงินทองเขาบ่อึดบ่อยากได้เพื่อน อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดมาขอเขามาอยู่เพื่อนอยู่ซ่านน้ำเลย เข้าจังสิได้เข้าจังสิบ่ได้เที่ยวมาหาเขา คิดอยากเสื่องอย่างไรก็ปลุกสร้างเลย
เอาท่านบอกเพื่อน
แม่นแม่นความเล่านั่นล่ะเอามันไป
เอาจังสั้นเหรอ เฮ็ดให้มันเบิ่งหามัน
น้องหลา
ตกลง
มานี่ เศร้าเขียดเสปัญญาไอ้ว่า หันมานี่ได้เร็วเฮ็ดจังไดจังสิเศร้าสนา
บ่เศร้าดอก บ่เศร้า เป็นจังไหนสนะ
เศร้าสาไอ้ว่า น้องหลา
พี่
มาฮักไอ้คบกิจอีหลีบทเดียวเนี่ย
ไปมานี่ ก็มาอีหลีนั่นตัว
ขั้นน้องหลามักฮักไอ้คบกิจอีหลีไปน้องหลาไปไปแต่งเอาที่เอาของเสือผ่าหน้าแพร่เมื่อมาน้ำไอ้ไปเลี้ยงปูเลี้ยงยาเขาพูดน้องหลา
บอกอีหลีว่าเขากิน
โหอีหลีเหรอเนาะ
บอกเป็นแต่พวกพี่ดีใจแท้
โอ้ยไอ้ก็ให้ดีใจแล้ว
ว้าย สู้กับว่าแก่ส่งสีกันโลดเฮ้อ อยากอายพี่อยากอายน้องนะเสียง อุ้ยไอ้ก้มกีดเมียนคว่ำอันอีเพิ่งพีดเป้านั่นล่ะเอามันไปอยู่เฮียนอยู่ซ่านน้ำดีแล้วอันแต่ว่าให้อันข่อยไปอยู่น้ำแน่ข่อยบ่มีเฮียนอยู่ข่อยหนีไล่วะ
เอาหมอนสีก็อยากไปน้ำกันสิ
ไปอยากไป
ไปน้ำกันเบิร์ดสุผู้ทุกคนกันน้องหลาเฮียนไอ้บ่อึดบ่อยากไปโลด
โอ้เจ้าคือสัตว์ตามแท้
สปอร์ตตัวน้องหลา
อยู่ใกล้กัน สัว ไปอยู่เฮือนเศรษฐีน้ำกันเด้อ
ไป บทนิทานเคยแผ่วไว้ ให้อุตสาห์ฟังไปจนเห็นมองตอนมันกัน หมอลำดีลือสนัน สร้างเรามาหอดแล้วเสียงแซวเว้าอยู่สุแก่ ตามกระแสเสียงเว้าพ้นเขาซาในทางเสีย อย่าหลงเสือแค่คำลือมันบ่จริงคือคนเว้า
ความสำราญเป็นของทาน ผลงานของลูกหลานขอเชิญท่านติดตามต่อ ขอฝากแม่ฝากพ่อขอเป็นลูกความบ้านอัญญา ท่านให้ซอยสู้
ให้ซอยหนุนซอยโย สู้ทรงให้สมหวัง แม่นบ่ดังคือเขาขอพักเศร้าอิงสน สาธุชนคอยฟังเรื่องในนิทานอีกฉากใหม่ ฟังให้มันโซเศร้า จังโง่คงแม่นสาวเมือง พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องในตอนนี้คงคิดขีดบ่ได้เล็กย่อมไปพอแล้วว่า เพื่อคือนางไม้ที่เขาอยู่สอนเงื่อนกวางของเศรษฐี คมคิดตัดสินใจแต่งการแต่งงานกับนางเพื่อที่ได้ขนของขนของไปเยี่ยมบ้านน้ำอายมาสั่งว่า
ละเหลือความหวังครั้งสุดท้าย เพราะเป็นลมหายใจ ให้ใช้ได้ ดอกวอนผ่าน คือรอปาฏิหาริย์ ให้สวรรค์มารับลูกมาคอยอยู่ เข้าใส่กัน เออ